ห้าห้าเออ้ยสวยมากทุกคนจิตต์น่าด๋อยกโองก้องอ่ะเซ่ออันเด็กอะไรมีสก๊อ ลีนา่าเอาป,ปะปักมามาวิ่งคะแนนประคุณแท็บนี่ค่ะเฟียร์ประชุนแท็บ Men du ska se vägen där också. Jag ser det. Ja nu, där. Ja nu kanske du ser Vim är där. Minnet till som Vim, eller hur?